คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอ้ โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มา อยู่กับผมอีกเช่นเคยล่องโตเซนะเพื่อนโอ้ยใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฉันด้วยละกันนะเพื่อนวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กับมาจองเว1นะเพื่อนนะวันนี้โบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนและก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาไหนนะ และก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกที่เขาแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็เล็งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะและก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะตอนนี้ยุทธใหม่นะฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกนะเขาจะเพิ่มอัตราการแตกให้เลย 100% แน่นอนนะเพื่อนและเขาก็ยังให้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์อีกถาวรไปเลยนะ วันนี้ก็มาเล่นเกมมาจองเว1นะเพื่อนตามผมก็ตามเวลาโบนัสไทม์มาแหละนะเพื่อน นะวันนี้ก็ทุนมาแค่70 บาทนะเพื่อนนะ วันนี้หาแนวเข้าฟรีนะเพื่อน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะผมจะลอง อันนี้ผมยังไม่ทดลองนะผมเพิ่งมาทดลองกับท่านผู้ชมนี่นะผมเพิ่งมาทดลองคลิปนี้นะเพื่อนต้องเข้าใจด้วยนะถ้าเกิดไม่เข้าก็อย่าว่ากันละกันนะเพื่อน นะ มาถึงผมก็ขอเริ่มที่ bet 6ก่อนเลยละกัน วันนี้มาแปลกหน่อยนะจะขึ้น bet สูงหน่อยนะต้นเกมนั้นเพื่อนแต่หลังๆเกมกลางๆเกมเนี่ย อาจจะแบบว่า ลดลงนั้นเพื่อน มาผมก็ขอ bet 6สัก10หมุนไปก่อนนะเพื่อนนะ bet 6ขอสัก10หมุนไปก่อนนะอย่าไปหวั่นนะเพื่อน ขอหน่อยมันต้องมาแล้วล่ะนะวันนี้ทุนน้อยๆกับ70 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนโอ้โห เล้งเงียบกริบ เงียบกริบเลยเพื่อน เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยสวยงาม2 บาทเข้ามาแล้ววายต่อไปดิครับสวยงาม16 บาทเข้ามาแล้วดอกนี้ไอแดงลูกพ่อหูย800 บาทอุ้ยแล้วไม่180 บาทเพื่อนเป็นยังไงเป็นยังไงหลอกดิโอ้โห ปังไม่ไหวเพื่อนนะโอ้ยแล้วไม่ปังไม่ไหว มั่วไปแล้วมั่วไปแล้วนะเพื่อนมั่วไปแล้วโอ้โห ดอกนี้มาเท่าไหร่เปิดต้นเกมมาแรกก็ดีเลยเปิดต้นเกมมาก็ดีเลยนะเพื่อนโอ้โหวันนี้ แม่งสุดปังนะเพื่อนโอ้โหได้มา 1,600 เอ้ย1,063 บาทดิ600 บ้าอะไรนะเพื่อนโอ้โห นี่แค่ไปถูกนะเพื่อนเรียกน้ำย่อยนะโอ้โหคิดไม่ผิดจริงๆนะที่เลือก bet สูงต้นเกมนะเพื่อนโอ้โห มา ก็ ขอไปอยู่ที่ bet 3เลยละกันนะพันหมุนไปเลยนะอย่าไปหวั่นนะเพื่อน และฟรีจะเป็นเฮ้ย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 ฟรีจะเป็นจะเข้าหรือเปล่าฟรีสปินจะเข้าหรือเปล่าเพื่อนยังไงยังเหลืออีกช่องนึงยังเหลืออีกช่องนึงยังไงมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ายังไงดอกนี้อึ๊บอึ๊บโอ้โห เสียดายจริงๆนะเข้าเส้นชัยช้าไปหน่อยและดอกนี้เหลือหมุนสุดท้ายมันเลยแล้วอ่ะ มันเลยไปแล้วเพื่อนโอ้โหไม่เข้าเลยนะโอ้โหกูสาพันหมุนให้มันมั่วซั่วมั่วเนี่ยก็กดมั่วๆนะเพื่อน เบื่อมันจะเข้าฟรีนะ นะ โอ้โห ต้นเกมก็เปิดมาเลยไล่ไป 1,000 บาทนะเพื่อน แต่หลังจากเนี้ยมันจะเงียบหรือเปล่านะเพื่อนมันจะเกลือหรือเปล่านะเพราะต้นเกมมันเปิดมามันชอบดีเรื่อยๆนะเพื่อน นะมันชอบดีตลอดเลยนะเพื่อนต้องเข้าใจตรงนี้มันด้วยนะมันแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่จังหวะมันละกันนะเพื่อนผมก็ อธิบายได้นี้และดอกนี้โอ้โห19 บาทเข้ามามาดีครับดอกนี้สวยงามไอ้เขียวลูกพ่อ6 บาทเข้ามา มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เธอมาทำให้ละลาย เธอมาทำให้ละลายจนสาบให้ตายแล้วตาย และดอกนี้มา2 บาทนะโอ้โหวายต่อนี้ก็สวยดีครับ วายต่อนี้ก็สวยดีครับดอกนี้12 บาทนะเพื่อน นี่แค่เป็น3นะเมื่อกี้ bet 6แม่งไม่ผิดหวังจริงนะเพื่อนโอ้โหขึ้นมาพันแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองนะขึ้นมาพันเลยนะหมุนไปแค่7ทีเองมันเพื่อนนะ และฟรีจะเข้าเอ้ยฟรีเข้าแน่นอนนะเพื่อนฟรีเข้าแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่ไงเป็นยังไง ผมเห็นไลน์มาแล้วเพื่อนๆนะไม่ต้องว่าผมไม่ต้องบอกว่าผมรู้ดีนะเพื่อนผมเห็นไลน์มาแล้วนะเข้าฟรีไปดี bet 3นะเพื่อนจะแจกหรือเปล่าแค่นั้นแหละจะแจกหรือเปล่านะคิดเอา <coughs> จะเกลือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนมา สวย โอ้ยและอย่างนี้มาดี16 บาทเข้ามาแล้วแล้ววายต่อดอกนี้โอ้โหไม่มีตัวต่อนะจ๊ะ โอ้โห จบแล้วนะจบแล้วเพื่อนๆนะโอ้โหเฮงซวยชิปเป๋งและไม่จ่ายเลยเหรอโอ้ย โอ้โหไม่น่ากดมือลั่นไปเลยโอ้โห มือลั่นไปเองนะเพื่อนและดอกนี้มา6 บาทสวยงามดีวายต่ออย่างนี้ก็79 บาทก็มาดิครับน้องๆโอ้โหสวยงามพระรามแบบเลยนะดอกนี้ <coughs> สวยงามสวดยอดกล้วยทอดสองสองไปเลยเพื่อนตอนนี้85 บาทเพื่อนนะ ยังเหลืออีก3หมุนแต่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะไม่ค่อยแจกเลยเกลืออยู่นะเพื่อนยังเกลืออยู่นะได้100กว่าบาทเองนะ100กว่าบาทเองนะและดอกนี้มาอีกโอ้ย96 บาทเพื่อนเป็นยังไง หมามาเต็มๆเลยเมื่อกี้โอ้โหดอกนี้97 บาท 20 สตางค์นั้นเพื่อนนะ และเหลือหมุนสุดท้ายว่าวหรือเปล่าโอ้โหไม่ว่าวนะจ๊ะแล้ววายต่อที่2ขีดมาสวยงามและอะไรต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มีต่อเพื่อนนะเสียดายนะและเงินรางวัลรวมได้มา210 บาทนะเพื่อนโอ้โห เจริญพรโยมนะกระเบีย3นั้นเพื่อน มันจะแตกกันหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนนะ มันจะแตกกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะวันนี้ นะก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปและฟรีเข้าอีกแล้วครับพี่น้องเป็นยังไงเป็นยังไงกูเห็นไลน์มึงไม่ต้องบอกว่ากูรู้มากหรือว่าปรับอะไรกูไม่ได้ปรับ มันเข้าเองเพื่อนๆโอ้โหแล้วกูเล่นเว็บจริงนะกูเล่นเว็บเดียวพวกเองเนี่ยนะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์น่ะเพื่อนนะก็ทักไปถามมาดูได้นะเพื่อน ไม่ได้อยากจะขัดข้องอะไรทั้งนั้นนะไม่อธิบายเยอะเยอะแยะสวยงามดอกนี้ยังไง19 บาทก็มาโอ้โหสวยงามพระราแบบเลยนะเพื่อนโอ้โห วันนี้เข้าฟรีดีนะเพื่อนหาแนวเข้าเรื่องฟรีได้แล้วนะพันหมุนไปเลยนะเพื่อน มาถึง bet แรกก็ต้องกด bet โหดๆไปเลยนะเพื่อน วู15 บาทมาดีแล้ววาย4ตัวดอกนี้ยังไงโอ้โห52 บาทและ5กินมาหรือเปล่าช่องแรกโอ้โหไม่เข้านะจ๊ะและดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เงินรางวัลก้อนโตไปเลยทีเดียวเชียวนะ68 บาทเพื่อนเป็นยังไงเรานะโอ้โหไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะก็ถ้าเกิดน้องๆหนูๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วถ้าเกิดอายุต่ำกว่า18 ปีนะก็ควรได้รับความแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่ได้เดี๋ยวน้ำตาไม่เด็ดขาดเด้อนะ ก็ใครยังหาตังเองไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้เล่นเด้อนะไม่แนะนำไม่เล่นจริงๆนะแต่ถ้าเกิดใครหาตังเองได้แล้วก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยถ้าเกิดอยากแตก 100% นะโอ้โหยุดใหม่นะฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกนะเขาจะให้เข้ากลุ่มโอนไทม์แล้วเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้เลย 100% แน่นอนนะและดอกเมื่อกี้ได้มา142 บาทเพื่อนๆนะและ300ที่เราฝากเข้ามานั้นก็ยังเอาไปเล่นอีกหลากหลายเกมได้เลยนะเพื่อนและเงินรางวัลรวมได้มาโอ้โห200 กว่าบาทอีกแล้วนะ200 กว่าบาทอีกแล้วกลับอีกพันหมุนแต่กำไรตอนนี้มา 1,400 จะ500แล้วเพื่อนนะต้องมาหน่อยแล้วแหละนะขอเปิดดับเบิลไปเลยเพื่อนนะขอเปิดดับเบิลไปเลยนะไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว ก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรอยากดูเกมอะไรนะทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอนเข้ามาได้เด้อเพื่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเด้อนะช่วงนี้คนดูน้อยมากนะโอ้โหแล้วดอกนี้60 บาทเข้ามา แตกนอกก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนโอ้โหเปิดเทอร์โบเนี่ยกับพันหมุนเนี่ยนะพัน auto นะเพื่อนแล้วดอกนี้ได้มา84 บาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะเดี๋ยวเราจะขึ้น bet แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้น bet เป็น bet หนักแล้วเพื่อนนะมันมาทีละยิบทีละย่อยจริงๆนะเพื่อน และดอกนี้วายต่อโหยไม่มีตัวติดนะเสียดายจริงๆนะเพื่อน นะก็ใครที่ยังไม่ดูเกมเก่าๆเกมอะไรแล้วแต่นะเมื่อวานผมก็ลงตลาดน้ำไปนะเพื่อน นะก็ไปย้อนดูได้นะเพื่อนเทคนิคดีๆมีกันเยอะแยะเลยนะใน คลิปผมนะเพื่อนแต่ถ้าเกิดใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะอยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็เรงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะดอกนี้104 บาทเพื่อนนะกลุ่มโบนัสไทม์มีไว้ทำไมมีไว้เพื่อก่อนที่เราจะเข้ามาดูเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนนะว่าเกมไหนแตกเกมไหนมาบ้างนะแต่ถ้าเกิดใครมองไม่เห็นหรืออะไรเงี้ยก็ถามเพื่อนๆในกลุ่มได้ว่าเกมไหนแตกเกมไหนมาดีนะเพื่อน โบนัสไทม์เนี่ยเขาจะแจ้งแบบว่า บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะไม่ใช่ทุกเกมนะเพื่อนของแต่ละเกมนะ แล้วมันแล้วแต่เวลาด้วยนะเพื่อนต้องเข้าใจนะตรงนี้ด้วยนะใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกก็ตามกลุ่มโบนัสไทม์มาได้เลยนะ และดอกนี้ยังไงมาแล้ว144 บาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋าโอ้โหเป็นยังไงเรามาแล้วกลับไป3นะเดี๋ยวจบเดี๋ยวเหลือ900หมุนนี่ผมพอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวขึ้น bet ก่อนนะผมขอขึ้น bet bet 9 bet 8ละกันนะประมาณนี้นะเพื่อนโอ้โหดอกนี้มาดิเต็มเต็มโอ้โหแต่มันไหลก็พอได้อยู่นะยัง 2-3 ต่ออยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยมันตัวแพงไม่ค่อยมาเพื่อนนะ เราต้องขึ้น bet ตามอุ้ยนี่ไงตัวแพงไม่มาไอ้ชิบหาย ถ้าเมื่อกี้ bet 8 bet 9นะมึง เละนะ เละนะ บวกเป็นพันแน่นอนเมื่อกี้ดอกนี้73 บาทเองเหรอเพื่อน นะ ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ โอ้โหขอเหอะนะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ กด Subscribe ด้วยยิ่งดีนะเพื่อน โอ้โหแล้วดอกนี้หมามา72 บาทโอ้โหสวยงามพระรามแบบไปเลยนะมาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่านะดอกนี้โอ้โห ได้มาเท่าไหร่78 บาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋าโอ้โหเป็นยังไงล่ะสุดยอดสุดยอดกล้วยทอดสองถุงไปเลยนะเพื่อนมาเดี๋ยวจะเหลือ9หมุนแล้วจะเหลือ900หมุนแล้วมาเอาแล้วเลยอีกนะ อุ้ยแล้วดอกนี้หมามา97 บาทเพื่อนเป็นยังไงเป็นยังไงมาต่อหรือเปล่าโอ้โห จบกันแค่นี้นะกับคูณที่5นะ ดอกนี้ได้มา112 บาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะขอขึ้นเป็น bet 9แล้วกันนะขอ bet ไม่ bet 9เดี๋ยว bet 10เลยนะเพื่อน bet 10สัก30หมุนไปเพื่อนนะขอสัก30หมุนไปมันจะมาหรือเปล่านะ bet 10เนี่ย นะเราต้องมาดูกันตรงนี้นะเพื่อน มาด้วยก็ดีนะสวยสวยเงียบกริบเงียบกริบกับ bet 10กูอุ้ยแล้วดอกนี้โอ้ เอาฟรีเข้าเฉยเลยกับ30หมุน1,000หมุนแล้วก็มา30หมุนนะ1,000หมุนนี่เหลือ899นะ โอ้โห แล้วก็มา30หมุนกับ bet หนักๆนะเพื่อนโอ้โหเข้าฟรีเฉยเลย หาแนวเข้าฟรีต้องอย่างนี้นะทำให้เกมมันสับสนนะเพื่อนเราต้องสับหลอกมันนะเหมือนฟุตบอลน่ะเราจะได้ยิงเข้าโกได้นะ เราจะได้แตกเยอะๆนะเพื่อน แต่ตอนนี้ก็แตกไม่เยอะเท่าไหร่นะ ได้มาแค่1,899 บาทเท่านั้นเอง อย่าบอกนะว่าไม่แจกเลย ฮัลโหลอย่าบอกนะว่าแจกเลยโอ้ย เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยดอกนี้ยังไงเฮ้ย ยังไงเนี่ยฮัลโหล มาหน่อยสวยงามสวยงาม12 บาทเข้ามาและหมามาดอกนี้60 บาทเข้ามาแล้ววายอีก2ตัวสวยงามมาแบบเลย560 บาทโอ้โห ไอเขียวช่องแรกเปล่ามาดิดอกนี้2,000อู้ มันมาตอนสุดท้ายมันมาจะจบเกมโอ้โหเจริญพรโยมนานเพื่อนโอ้โห ทีแรกหมุนทิ้งไป6-7 ทีไป10 ทีไปเลยและมาแตกดอกที่หลังโอ้โหแตกหนักมากเพื่อนนะ สุดยอดเพื่อนนะแตกมาเท่าไหร่ดอกนี้กี่พันก็ไม่รู้นะเพื่อนโอ้โห สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะโบนัสไทม์ของเราก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนไม่ใช่ทุกเกมนะแล้วก็มีเวลาบอกด้วย แตกเวลาไหนถึงเวลาไหนนะเพื่อน และดอกนี้ได้มา 4,357 บาทโอ้โหนัดเดียวไปเลยและดอกสุดท้ายยังมีอีกโอ้โห20 บาทเองเหรอเฮ้ยโอ้โหคุ้มนะ มาถึงก็เอาเลยอ่ะเพื่อนนะกับ bet 10 4,372 บาทเพื่อนโอ้โห ได้เรื่องไหม ได้การไหมอย่างเงี้ยได้การไหมเพื่อนและแตกนอกยังดีโอ้โอ้แตกนอกดี 3,200 บาทโอ้โหดอกนี้ เพื่อนๆเอายังไง จะเอายังไงจะเอายังไงจะเล่นอะไรมาเฮ้โอ้โหดอกนี้มาว่ะมาว่ะเพื่อนโอ้โหฟังไม่ไหวนะดอกนี้แตกกี่พันเถอะ โอ้โหเกือบเท่าฟรีในฟรีเลยมั้งนะเกือบเท่าฟรีเลยนะเพื่อนเพื่อนโอ้โห ดอกนี้มา 3,351 บาทโอ้โหเป็นยังไงเพื่อน ยังเหลือ19หมุนอย่าไปหวั่นยังเหลือ19หมุนเพื่อนนะ มาหน่อยมาหน่อย โอ้ยขอโทษเพื่อนนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเงียบเลย อุ้ย จบแล้วเพื่อนนะ มันเริ่มดูดแล้วหรือเปล่านะเพื่อน นะวันนี้ก็ ขอจบคลิปเลยละกันนะวันนี้ได้กำไรมา 9,406 บาทนะเพื่อนเอาทุนมาแค่70 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นั้นเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะและยุทธใหม่นะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนั้นเพื่อนฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนั้นเพื่อนแล้วก็ ยังเพิ่มอัตราการแตกก็อีก 100% แน่นอนนะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยละกันนะจุ๊บจุ๊บโอ้